ว่าอ้วนท้องเลย
นั่นแหละพ่อกลัวอ้วนค่ะ น้องกังกินเค้กโครนะคะ โอ้ย อร่อยไหม
กินน้ำ
อร่อยไหม
อะไรกินน้ำมะพร้าว
ไหนน้ำมะพร้าว
น่ะ
ไม่ใช่ อันนี้น้ำผลไม้
ไม่อยากกินน้ำผลไม้
เอาแก้วมาเดี๋ยวพ่อเทให้
โอเคว้าย
แป๊บหนึ่งพ่อวางโทรศัพท์ก่อน
อาแล้
ยาฉีไปไหนเนาะ
ว
โอ้ย
โอ้ยกางเกงแม่
น้องตังน้องตัง
เสื้อผ้าแม่หลายแห้ง
โอ้ย น่ากินจังเลยอะเอาแค่นี้ก่อนนะคะ น้องตังกินดีๆสิคะ มันเลอะนะคะ
โอ้โหพุง
มันเลอะนะคะ เสื้อ
พุงหรืออะไรนั่นน่ะ
เสื้อ
แกะ
เสื้อน้องตังมันหดแล้วรู้ไหมนะเสื้อหดอ่ะ
ไม่ใช่อ้วนเหรอคะ ก็จะต้องกินข้าวก่อนเนาะน่ะเนาะ
อืม อร่อยไหมคะ
อร่อยมากอร่อยจ้า
อร่อยมาก
ยั่วๆจ้า
โอ้โห โอ้โหย
แม่ลืมฝาก
โอ้ย
เอาคำใหญ่มาก
คำเล็กๆค่ะ เดี๋ยวมันจะติดคอ
เหมือนใช่มึง
อะไรนะ โอ้โห หนูจะกินเยอะนะคะ เดี๋ยวกินข้าวไม่ได้นะคะนี่
ของเด็กน้อยสงสัยจะเป็นข้าวต้ม
เอาไว้กินตอนเย็นเหรอ
อะไรนะคะ
เอาไว้กินตอนเย็นเหรอ
ยายทำข้าวต้ม
เอาเอาหมดแล้ว
มันหมดแล้ว อร่อยเหรอคะ หนูชอบเหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอ้หนู
ก็เอา
กรอบมากเลย
หนูหนูชอบแบบนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
โอ
มันจะได้
้
มันจะได้โตเหรอคะ
มัน
มันก็จะได้แข็งแรงเหรอ
ใช่ค่ะ หนูจะกิน หนูจะกินเค้กอีกไหมคะ
อืมหนูกลัวอ้วนเหมือน
หนูหนู
โอ้โห
พ่อ
หนูกลัวอ้วนไหนหนูยืนขึ้นสิ
กลัวอ้วนเหมือนพ่อกลัวอ้วนเหมือนพ่อ
หนูยืนขึ้นสิ ไหน ไหน เดี๋ยวพ่อดูสิว่า
กลัวอ้วนเหมือนพ่อ
ไหนดูสิข้าแมวท้องหน่อยค่ะข้าแมวท้องหน่อยค่ะ เอาก็บอกให้ข้าแมว <laughs>
บ่อย
โอ้ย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 
แล้วต้องบวกความเลยบวก
หนูจะเอาน้ำอีกเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวพ่อเทให้ค่ะ
น้องตังเบิกไม่ได้อ่ะ
หนูหนูเปิดไม่ได้ใช่ไหมคะ
น้องตังเบิกไปแล้วอ่ะ
เออเออเออเดี๋ยวพ่อเทให้ดีกว่า เดี๋ยวมันจะหก
แข็งมากเลย
หนึ่งสองสา ม
อยากกินข้าวเหรอพ่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มีข้าวต้มนะ
แล้วหนูช่วย
อ่าอ่าเดี๋ยวพ่อทำให้
ยายทำข้าวต้มหมูไว้อะ
ทีไปแล้ว
พอแล้วพอแล้ว เยอะแล้ว
พ่อ
พอแล้วนะคะ
อยู่ดุกงานหนูอยากพ่อหนูอยากกินข้าวอ่ะ
หยุด ดูเดี๋ยวแม่กำลังทำอยู่ อ่ะ bye bye งั้นเดี๋ยวพ่อไปทำข้าวให้กิน bye bye อย่าลืม
ก็นี่ไงข้าว
อันนี้มันข้าวข้าวข้าวแกะยังไม่มีกับข้าวค่ะแม่ทำกับข้าวอยู่นี่นะคะ เดี๋ยวไปดูไปดูคุณแม่ ไปดูคุณแม่ตำส้มตำไอ้ตำถั่ว
หนึ่ง
นี่เป็นไงคะยัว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 ตึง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 ไม่เอสู้สู้ไม่เอสู้สู้กล้ามขึ้นเป็นมัดโอ้
อ๋อ อันนั้นอ้วน
โอ้ อ่ะ bye bye แล้วค่ะ bye bye ทางนี้ค่ะทางนี้
บ๊ายบายจ้า.